ข่าวใหญ่จากญี่ปุ่นที่สะเทือนวงการอุตสาหกรรมทั่วโลกเลยทีเดียว เมื่อ panasonic ซึ่งเป็นบริษัทเก่าแก่และมีชื่อเสียงระดับโลก ออกมาประกาศว่าจะลดพนักงานถึง หมื่น คน โดยแบ่งเป็นในญี่ปุ่น ห้าพัน คน และต่างประเทศอีก ห้าพัน คน ซึ่งการปรับลดครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ เพื่อยกระดับความสามารถในการทำกำไร เหตุผลหลักคือ Panasonic อยากโฟกัสกับธุรกิจที่มีอนาคตจริงๆ อย่างแบตเตอรี่ที่ทำให้กับเทสลาหรือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ส่วนธุรกิจที่รายได้เริ่มไม่โต เช่น อุปกรณ์อุตสาหกรรมหรือโทรทัศน์ ก็จะถูกลดขนาดลง หรือตัดทิ้งไปเลย บริษัทตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้องทำ อาร์ โอ อี ให้ได้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายไม่น้อยในยุคที่การแข่งขันสูงแบบนี้ ในโลกเทคโนโลยียังสะท้อนว่าธุรกิจกำลังเปลี่ยนเร็วมาก ใครที่อยู่ในสายงานอุตสาหกรรมแบบเดิม ต้องรีบ upskill โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีหรือการใช้ เอ ไอ เพราะไม่งั้นอาจตกขบวนการเปลี่ยนผ่านที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ